ใบโหระพาใบกะเพราขึ้นดกสวย ปลูกยังไง คลิปนี้เจ๊หิวมีเคล็ดลับมาบอก ได้ใบโหระพาไปทำกับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะมาเด็ดใบโหระพาไปทำกับข้าว ก็เลยถือโอกาสนี้พาเพื่อนๆ มาชมต้นโหระพาและต้นกระเพราของเจ๊หิว พร้อมบอกเคล็ดลับการปลูกต้นกะเพราจากที่เจ๊หิวซื้อมากำละห้าบาท เด็ดใบไปใช้แล้วเหลือแต่ก้าน ปลูกยังไงถึงจะขึ้นดก ยี่สิบ กระถาง เราไปชมกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นต้นโหระพาและต้นกะเพราเพียงบางส่วนของเจ๊หิวที่ปลูกหน้าบ้าน แต่เจ๊หิวมีที่ชั้นสองอีกเพียบเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กระถางได้ค่ะ ทั้งโหระพาและกะเพรา ใบขึ้นดกสวยใหญ่กว่าหน้าบ้านเยอะเลยค่ะ วิธีของเจ๊หิวก็คือซื้อโหระพาและกะเพรามาจากตลาดแล้ว เด็ดใบไปใช้เหลือแต่ก้านก็อย่าทิ้งนะคะ นำมาปักลงดินเลยค่ะ เมื่อปักลงดินแล้วออกราก มีใบโหระพาใบกะเพราขึ้นแล้ว ก็ใช้วิธีการปักชำค่ะ เด็ดจากยอดอ่อนข้างบนลงมาสามนิ้วค่ะ และนำลงมาปักบนกระถางแบบในรูป ปักไปประมาณหนึ่งวันถึงสองวันอาจจะเห็นใบโหระพาใบกะเพราคอตกแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เรารดน้ำเช้าเย็นค่ะ ผ่านไปประมาณ สองสาม วันต้นเขาก็จะกลับมาแข็งแรง และมีรากงอกแบบในรูปค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นโหระพาของเจ๊หิวที่เพิ่งปักชำเสร็จค่ะ ถัดไปก็จะเป็นต้นใบสะระแหน่นี่เองค่ะ เจ๊หิวก็ใช้วิธีการปักชำง่ายๆเหมือนต้นโหระพาต้นกระเพราเลยค่ะ ที่สำคัญขึ้นง่ายมากๆ แล้วก็ดูแลง่ายมากเลย รดน้ำแค่เช้าเย็นเท่านั้นเราก็จะได้เห็นใบสวยๆของใบสะระแหน่ขึ้นมาแล้วนะคะ ถัดไปก็จะเป็นต้นพวกผักสลัดของเจ๊หิวนี่เองนะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่าหน้าดินของเจ๊หิวมีอะไรโรยอยู่ นั่นก็คือเปลือกไข่นี่เองค่ะ ที่เจ๊หิวนำมาโรยอยู่บนหน้าดินนะคะ เพื่อให้ผักสลัดแล้วก็ต้นกะเพราต้นโหระพา มีใบที่ขึ้นดกสวยแบบในรูปจ้า วิธีการก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เรานำเปลือกไข่มาบดบดตำๆให้ละเอียดแล้วก็มาโรยอยู่บนหน้าดินนะคะ โรยใกล้ๆกับ ใบโหระพาใบกะเพราหรือว่าจะเป็นต้นผักชีฝรั่งแบบนี้ก็โรยได้ ผักชีฝรั่งแบบนี้เจ๊หิวก็ซื้อมาจากตลาดนะคะที่ใช้เหลือแล้วนะคะ ก็เอามาปักชำเช่นเดียวกัน ก็ขึ้นมาสวยแบบในรูปเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นต้นกะเพรานะคะ แล้วก็โหระพาที่ขึ้นเยอะแยะมากๆนะคะ กินได้ตลอดปีเลยค่ะ ปลูกเองปลอดภัยไร้สารอยากกินเมื่อไหร่ก็ออกมาเด็ดได้เลยค่ะ นึกอะไรไม่ออกทำกับข้าวก็เมนูง่ายๆกะเพราหมูสับก็เดินออกมาเด็ดใบกะเพราไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เจ๊หิวก็จะมาเด็ดใบโหระพาไปทำกับข้าวนะคะ งั้นเรามาเด็ดใบโหระพากันเลยค่ะ เจ๊หิวก็จะเลือกเด็ดจากยอดข้างบนค่ะ ส่วนใบเล็กๆเจ๊หิวก็ยังไม่เด็ดนะ รอเขาโตเต็มที่ก่อนค่ะ ปุ๋ยที่เจ๊หิวใช้ในการปลูกต้นโหระพาต้นกะเพราเจ๊หิวก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็ผสมกับเปลือกไข่ที่ตำๆบดๆละเอียดแล้วก็จะทำให้ใบโหระพาใบกะเพราขึ้นดกสวย แล้วก็ขึ้นเร็วด้วยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลย เราก็ได้ใบโหระพาไปทำกับข้าวแล้วค่ะ เจ๊หิวนะคะจะรดน้ำวันละหนึ่งรอบค่ะ ก็คือตอนเย็นนะคะ ซึ่งใบโหระพากับใบกะเพราก็ดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ จากวันนั้นที่เจ๊หิวซื้อมากำละห้าบาท ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ๊หิวจะปลูกได้ถึงยี่สิบกระถางนะคะ โดยวิธีที่เจ๊หิวปลูกนี้เป็นการปักชำทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีการโรยเมล็ดอะไรเลยนะคะ ง่ายมากๆสำหรับใครที่ปักชำแล้ว ต้นตายนะคะ ก็ลองปักชำใหม่ค่ะ อย่าเพิ่งไปท้อนะคะ มันอาจจะมีขึ้นบ้างตายบ้างนะคะ ก็ทำต่อไปค่ะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเยอะเหมือนเจ๊หิวเองค่ะ จากที่เจ๊หิวปลูกเล่นๆ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะแยะมากมายกินไม่หมดแล้วค่ะ ปลูกแบบนี้นะคะ มีกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ กลิ่นหอมของใบโหระพาฟุ้งออกมาเลยค่ะ หอมมากๆ ตอนนี้ผักที่บ้านเจ๊หิวที่นำมาปลูก ก็จะมีโหระพา กะเพรา ใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง ใช้วิธีการปักชำทั้งหมดเลยที่สำคัญขึ้นง่ายมาก ดูแลง่ายๆ ไม่ต้องประคบประหงมเลย เจ๊หิวก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำลงไปปักชำดูนะคะ ที่สำคัญประหยัดเงินด้วยค่ะ ปลูกเองก็ไม่ต้องไปซื้อเขากินแล้วค่ะ วันไหนเราจะทำกับข้าวก็ออกมาตัดออกมาเด็ดไปทำได้เลยค่ะ เจ๊หิวจะทวนวิธีการปักชำใบโหระพาใบกะเพราอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเราซื้อใบโหระพาใบกะเพราจากตลาดมาแล้ว กำละห้าบาทสิบบาทเด็ดใบไปใช้ไปทำอาหารแล้วเหลือแต่ก้าน ก็นำก้านมาปักลงดินนะคะ เมื่อ มีใบขึ้นมา เยอะแล้วนะคะ ก็ให้ เด็ดจากยอดนะคะ ลงมาประมาณสามนิ้วค่ะ แล้วเอามาปักชำต่ออีกในกระถางหนึ่งนะคะ เราก็จะได้มี ใบสะระแหน่ มีใบกะเพรา เยอะขึ้นแล้วค่ะ วิธีการปักชำก็ง่ายๆเลยนะคะ อย่างที่เจ๊หิวบอกไปค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นใบโหระพาของเจ๊หิวนี่เอง กำลังขึ้นเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้เจ๊หิวขอตัวไปทำกับข้าวก่อนค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองปักชำใบกะเพราใบโหระพากันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย